หัวฟูมาก
ไม่มีภาษาไทยเลย
ไม่มีเลย ฮัลโหล
Hello good afternoon วันนี้ ยังไม่ดูมันเดียว พูดได้
เปล่ามันน่าจะอยู่นี่
นี่
นี่อ๋อ
อ่า
รู้จัก skill ดาราหรือเปล่า
อ๋อ อุ๊ย อยู่กับซุปเปอร์สตาร์
ทุกอย่างมันแน่นอนอยู่แล้วเรา กินข้าวกันไหมทุกคนเรามี แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
ถูกต้อง
<laughs> คือหันมาคือเช็คนะว่าชื่อเมนูถูกใช่ไหม
ไข่ลูกเขย ถูกแล้ว
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ แล้วก็ไข่ลูกเขยนะครับ เอ๊ะนี่เรามาทำอะไรเนี่ยหรือว่าเราออกซีรีส์เรื่องใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่
หนุ่มบ้านนา
เดี๋ยว
บิวเลยเหรอบิวจบปุ๊บบิวเลยเหรอ
บิ้วเลย
บิวเลยกลัวเขาเข้าใจผิดหรือเราเล่นพีเรียดหรือเปล่าออกมาออกบ้านนาแบบนี้
ก็อาจจะ
ก็อาจจะ
เพราะเดี๋ยวอินคุยกับพี่ถาเอง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
พูดดิคุณพี่พูด คุณพี่พูด
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
นี่เข้ามาของเรา
มาที่นี่แล้วอยากเลี้ยงไก่เลยอะ รู้สึกว่าลูกเจี๊ยบแบบน่ารักไก่เยอะมากไก่สวยเยอะมาก ที่สำคัญความรู้ใหม่พี่เลยนะว่า
ตอนนี้
ไก่แม่งปีนต้นไม้ได้เว้ย
โดนหลอกมันเป็นนก
นกเหรอไม่ใช่ไก่เหรอ
พี่ดูยัง
ยาง
ข้างในใช่ปะ
เออ
ที่เอโอบอกฮะเป็นนก
เป็นนกเหรอ
ตัวเหลืองๆปะ
มันเป็นนกไม่ใช่หรอในต้นไม้อะ
ไม่ใช่ไก่เหรอ
มันมีนกที่ทำรังอย่างเงี้ย
เออมันไม่ใช่ไก่มันเป็นนก
เป็นนกสีเหลือง
ไม่แต่มันอยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่นะ
เออเป็นนกเพราะ
เอ้า
อ๋อไก่ป่าแต่มันตัวมันไซส์แค่นี้ใช่ไหมพี่
อ๋อไก่ป่า
อ๋อมันทำรังบนนั้นเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่มันทำรังด้วยแล้วก็มันนอนบนหลังคาก็มี แล้วก็ไอ้ตัวขาวๆอยู่หลายสีนะ
เราจับได้ไหมพี่
จับ มันบินไว
เอาไปปล่อยห้องเพื่อนด้วย
บินไวมากบินไวมาก
เดี๋ยวผมขอจับตัวหนึ่งได้ปะ
ได้เดี๋ยวจับได้
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยห้องเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวต้องถ่ายในห้องป่ะ
เฮ้ย มันสู้อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายในห้องป่ะ
จับนะว่ามันไวมากเลยมันไวมากมันบินอย่างกระนกเลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันปีกมันปับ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 
แต่น้องจ้วงไหมอะน้องจิกไหมอะ
ไม่แต่มันบินไวมากใครจะเข้าใกล้ใกล้ใกล้ถึงตัวมันบิน
ไม่ แต่จะบินวะ อ๋อ
ไก่ป่า ไก่ธรรมชาติเลยมีประมาณ
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนเราโดน
จับได้
เดี๋ยวจะจับไปปล่อยห้องเพื่อน
แต่จะจับได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
เนี่ยไก่ป่าขึ้นมา เฮ้ยไม่ได้บอกอยู่ที่ไหน
ๆอ๋อนกกระจา
เราสองคนอยู่ สุพรรณบุรีนะครับ
แต่ไม่ต้องตามมานะคะ
พูดไม่ได้เหรอ เราเล่นเชียงใหม่ เขาอยากแล้วอะ
โอ้การแสดง เป็นศูนย์
เดี๋ยวเราเรื่องนี้ก็ยังได้อยู่นะ
อ๋อโอเคโอเคให้
ดีดีไม่เป็นไร ร้อนมากที่นี่ นี่มันเข้าหน้านี่หน้าฝนมันจะเข้าหน้าหนาวใช่ไหมคะ
หน้า
มัน
ใกล้ยัง
ฝนยังไม่เข้าหน้าหนาว
คุณพี่มันยังไม่เข้าหนาวมันเข้ายังไม่เข้าฝนเลยเดือนหน้าฝนคือฝน
ยังอยู่ฝนอยู่ครับ
เอานี่ยังอยู่ร้อนอยู่เหรอ
แล้ว ฝนแล้วแต่ว่าเดือนหน้าจะฝนแบบฝนชุกอะ
หน้าฝนนึกถึงอะไรคะเด็ก
หน้าฝน
นึกถึงกลิ่นฝนอะ
ๆอ่า
เป็นปะ
อืม
คือตอนเด็กๆอะหน้าที่ชอบที่สุดคือหน้าฝนนะ มีใครเป็นปะเพราะว่าเวลาฝนตกอะทุกคนจะเงียบ สมมุติว่าเวลาอินจำได้เลยสมัยเรียนอยู่มัธยมอะ
อ่า
เวลาพักทีนึงอะโอ้โหเสียงแบบ เรียนชายล้วนอะ
อืม
แต่ถ้าฝนตกปุ๊บอะทุกอย่างมันจะเหมือน เงียบลงอะ
อืม
แล้วเราเป็นคนชอบ moment นั้นมากเพราะว่าเราเป็นคน ขี้เวียนหัว
อ่า
รู้สึกว่าเราชอบการที่แบบความสงบ ของขณะที่ฝนตกอะไรเงี้ย
แต่พี่เป็นคนไม่ชอบหน้าฝนเพราะพี่เกลียดฝน
เพราะว่า
ฝนมันทำให้ดูเศร้ามันดูชื้นมันแฉะมันแบบ
มันสบายอะถ้าพี่แบบอยู่บ้านนอนแล้วแบบว่า
มันก็ดูเศร้าอยู่ดีอ่ะบรรยากาศทุกอย่างมันดูเศร้าไปหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะออกไปไหนทำอะไรก็รู้สึกเศร้าอ่ะ
อ่ะแล้วเราชอบฤดูไหน
ฝน
<laughs>
คือเกลียดฝนอ่ะ
กูงงมาก
ไม่คือเกลียดฝนแต่หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้เกลียดเขาขนาดถึงว่า ก็เกลียดเวลาฝนตกอ่ะแต่ชอบ ผมเป็นคนแบบเสพติดความเจ็บปวดอ่ะผมชอบฟังเพลงเศร้า
อ่า
แม้ว่าจะเกลียดแต่ก็ชอบอ่ะ
พูดถึงฝนนะครับ
คุณถึง
ไม่ได้พูดถึงผมเนาะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด ไม่จริงๆไม่ชอบฝนจริงๆพูดถึงความชื้นแฉะอะ
ทุกคนชอบหน้าไหนบ้าง บอกเราหน่อย
แล้วถ้าเขาบอกว่าชอบหน้าพี่อะคะ
เป็นปกติครับเพราะพี่หล่อ
แล้วก็ยืนนะตาอินให้หมอ
ดูหน้าสองคนใกล้สิเห็นไหม
อ่า
อ่า
ให้พี่ไม่เข้าใกล้ๆบ้างอ่ะ
ไม่กล้าหัวล้านอะตอนเนี้ย
อุ้ยไม่ร้านคุณพี่ได้
หรอไม่หรอ
หล่อตาย เป็นคนที่หล่อแล้วแบบแต่ไม่มั่นใจตัวเองอะเข้าใจปะพี่เกดอะ ขอบคุณนะครับเมื่อวานพวกเราทุกคน enjoy กันมากๆเลยนะครับ
เอ้ยเมื่อวันตอนจบใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โห
แล้วก็มีแบบไอ้นี่ไงกำลังจะเท้าความ
โทษนะ ติดตามมาเนี่ยได้ติดตามมาเนี่ย
ใจร้ายมากนะ
<laughs> กำลังจะเท้าความไง ว่า
อ๋อนี่เราทำรายการหลังกล้อง
<laughs> กำลังจะเท้าความว่า
ว่า
แล้วก็ไปดูในโรงหนังไง
ใช่ Final EP
อ่า
Final EP
อุ้ยตอนจูบปากนี่มันอย่างนี้เลยแน่เห็นไหมฉันดู
เธอแค่แรนดอมว่าซีรีส์วายทุกเรื่องมันจูบปาก
อุ้ยใส่ร้ายค่ะขึ้นศาลนะคะ
ฉากไหนคะฉากไหนคะ
ฉากแบบว่าริมทะเลแล้วก็มี เห็นไหมล่ะใส่เสื้อสีขาวนี่
อ่า อ่า
กินปากกันฉ่ำเลย
ปากบวมครับ
โอ้พี่พูดกินปากได้เลยเหรอ
ได้เพราะแล้วนี่มันไลฟ์ไง
เออ ไม่ได้ชื่อนนท์นะคะ เห็นไหมครับมีคนฟินมากเห็นไหม
นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาเจอกันเมื่อวานเนาะ
ครับ
พวกเรา happy กันมากๆ แล้วก็
แล้วขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรา
ครับ
ทุกคนในซีรีส์วันดีวิทยาวันดี Good Day นะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยจนถึงตอนสุดท้าย
ทั้งคนที่มาเมื่อวานแล้วก็คนทางบ้านด้วยนะครับ
ถูกต้อง หรือใครเพิ่งมาก็ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ support เรา
หรือว่า thank you ไปแบบ inter fan หน่อยไหม
International fans เหรอ
เออ
Thank you, we love you. Inter fan ไง
ยา
Please love us more.
อิ่มแล้วอะ
เขาถามว่า what are you eating คะ
What is this called อ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากละ
Tofu soup.
โทฟูกับ
Egg tofu soup with
It's the
Pork. Minced
minced pork together with
pork. Egg tofu.
egg tofu and some cabbage. นี่คือ cabbage ปะผักกาดคือ cabbage ปะ
ใช่
อ่าใช่
เอ้ย cabbage มันกระหล่ำ
แล้วก็กะเพรา minced pork นะครับ บราซิลเนาะบราซิลเยอะมากเลย
อืม
เออมีบราซิลมีปอร์โตริโก
เมื่อวานเจอเมื่อ้วานนะ
โอ
ยังไง
inter fans นะ
ครับ
mostly come from Japan.
อ่า
อืม
Number one เลยอะ from Japan แล้วก็มี
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย China
สเปน
สเปน บราซิล อเมริกา USA ก็มีแคนาดาก็มี
อ่า เออเลิศ
อืม
แคนาดาก็มีโอ้เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากมาเยอะมากมาเยอะมาก
แล้วพูดภาษาญี่ปุ่น
ไต้หวัน
เอาพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
ไต้หวันฮ่องกงเยอะมาก
อืม
อุ้ยขอโทษค่ะ พูดภาษาญี่ปุ่นกันได้ไหมครับ
ต่างชาติเพียบ
อย่างเช่นขอบคุณภาษาญี่ปุ่นอาริกาโต
อาริกาโตอูอาริกาโต
แต่ถ้าอยากให้สุภาพคืออาริกาโตโกไซมัสเออ
อ่าโตโกไซมาส
อาริกาโตโกเซมัส
เก่งมาก
แต่ในนี้บราซิลเพียบเลยนะ
อืม
<laughs> พี่ยอยักษ์สรุปว่าหมอดีแซ่บไหม
นี่แอบพิมพ์เองหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะหนูใส่ร้ายอีกแล้วนะคะขึ้นศาลนะคะ
อืม แซ่บไม่แซ่บเหรอคะเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อกล้ามทุกวัน
ร้อนร้อนมาก
กล้ามเขาใหญ่ไง
อืมอ๋อต้องนิดนึง แล้วยังมีแล้วเหลวหมดแล้ว
ไม่เหลวหรอก
เดี๋ยวนะ
เปรู Hi from ลาดพร้าว ขอบคุณนะ <laughs> คือ
Hi from ลาดพร้าว
ยัง
we love you ลาดพร้าว district ไดสุกิ ไดสุกิคืออะไรอ่ะ มีแฟน from อินเดียด้วยใช่ แล้วก็มีลาวชัวร์ ครบเลยเมื่อวานอ่ะ
อ่า
เยอะมาก
ลาวก็คือสำบายดี
สำบายดี
เออ
อ๋อสิงคโปร์ก็มีฟิลิปปินส์ก็มี
อืม
โอ้โคตรเยอะเลยเนาะโคตรเยอะเลยว่ะเมื่อวานอ่ะ
เยอะต่างชาติเยอะมากไปถึงแบบหลายเชื้อชาติมาก
ถ่ายรายการอะไรกันนะ
<laughs> ถ่ายรายการอะไรกันนะ
บอกได้เหรอเธออยากโปรโมทเหรอ
เธออย่าเพิ่ง
อ้าวก็เธอพูดอ่ะ
เป็นรายการที่ทุกคน
ก็เป็น feel แอปเล่น
แอปเล่นๆจะไม่เฉลยแต่เป็นรายการแบบติดเงาอ่ะ นะคะ ที่จะดูไม่ออกว่าเป็นรายการอะไร หุยทำไมซิกแพคแน่นขนาดนี้ล่ะ
อืม
เก่งมาก
คิดว่าจะได้นะ
skill celeb โนหนึ่ง
เซเลบโนหนึ่ง
อิ่ม
โอ้ย
สั่งตังไปเยอะเกินโอ้พี่กินหมดเลยเหรอวะ
หมดเลยหิว
โอ้ทุกคนดูนี่
แกมันสกปรก
พี่เกกินหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เฮ้ยผมกินไม่หมดอ่ะเสียดาย
งด carb เหรอคะช่วงนี้
ต้องกิน carb เทรนเนอร์บอกอินกิน carb ขาด
ทำไมอ่ะกล้ามไม่ขึ้นเหรอ
เพราะว่าอินออกกำลังกายเยอะมากแต่ว่า อินกินแต่โปรตีนแต่อินเป็นคนไม่ชอบกินข้าวอินไม่กินขนมปังด้วยนะ แต่อินกินขนม
ก็ได้ครับแต่ตรงนั้นไง
จริงๆจริง
กินผลไม้ไหมกินผลไม้ไหมปกติ
carb ได้จากตรงนั้นเหรอ
ได้น้ำตาลก็คือ carb
อ๋อยังไงสบายแล้วกินขนม
แต่ก็เป็น carb ที่ไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบ 100%
ช่วย ไม่ได้ช่วยในกล้ามสร้างกล้าม
ให้ดูวิวหนึ่งกลุ่ม
แต่พี่เขากำลังตักข้าวเข้าปากเลยนะเมื่อกี้
ตรงไหนเออ
ว่ารายการอะไรอ่ะมาออกต่างจังหวัด
เราพูดได้ด้วยเหรอพี่นนท์
เราไม่ได้บอกว่ารายการอะไรเขาบอกต่างจังหวัด
พูดได้เลย แต่มีคนพิมพ์ถูกแล้วแหละ
อ๋อมันก็บอกมาแล้วป่ะเอาจริง
ยัง
แต่มันมีคนรู้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
คือขึ้นแค่เงาคนก็รู้เลยเนาะเก่งจัง
เมื่อเช้า คุยพี่เกดว่า แวะปั๊มเราซื้อกาแฟ จะไม่หลับ เราซื้อกาแฟมาจะไม่หลับ ไม่เห็นพี่สักคำเลยหลับยาว
กินไปแล้วสองคำ
แล้วหลับงี้นะพี่ก็หลับงี้นะ ทั้งทางจริงอ่ะ
โอ้ย ก็ไม่ได้นอนกูไม่ตื่นมัน
ผมก็ตีสี่ค่ะ
เดินทางเช้า ก็นั่นแหละพี่ตื่นไม่ได้อ่ะให้มีคนปลุก
เออ นาฬิกาค่ะ
โลกนี้มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่านาฬิกาปลุกเนาะ
แต่ในโลกนี้มันมีคนที่นาฬิกาปลุกก็ไม่ได้ยินเหมือนกันนะคะ
มันมีนวัตกรรมอีกหนึ่งอย่างค่ะชื่อว่าแม่บ้านต้องขึ้นมาปลุก
ค่ะ นวัตกรรมนั้นในบ้านไม่มีครับ <laughs> ยังเข้าไม่ถึงบ้านพี่
พี่ต้องมีพี่สาวนะคะ
เฮ้ยแต่พี่สาวเขาอยู่บ้านอินไง
หรือว่าพี่จะมานอนบ้านผมแล้วแล้วแม่ให้ตื่นเช้า
ก็ได้ให้ไปก็ไป
อืม พูดเล่นกึ่งจริง
นี่เขาจีบเราปะโทษนะนี่เขาจีบเราปะ
เอายังไม่ติดอีกเหรอเอ้ย
เอ้ ยอยู่ไปละ
ถามดูเราแบบคนป้าข้างบ้านไง
คิดว่าได้แล้ว
มาได้แล้ว
รุ่นนี้อร่อยอ่ะไม่เคยกินเลย
เกลียด อร่อย
กินแต่แบบมะเขือเทศ
อร่อย
กล้ามก็ใหญ่แกะไม่ได้เลยโอ
อ้าวมัน้อ้าวบอกแล้วมันไม่ได้
ย
เหนียวจริง
ไม่ต้องไอ้ยี่ห้อเนี้ยไอ้ยี่ห้อเนี้ย ไม่ได้พี่ยี่ห้อเนี้ย
ฉีกเถอะ
อินมีปัญหามาทุกที
ฉีก
คืออยากคุยกับโรงงานอะ
โอ๊ย
ได้แล้วคุณพี่
ได้แล้วแม่
อุ้ยมัน
โอ๊ย
เชื่อนี่น่าจะชอบสีแดงมากกว่าปะ
สีแดง
ค่ะ
เอามา
คุณพี่มาจากกรุงเทพเหรอ เก่งอะ เก็บตังค์ที่หลังปะเนี่ย อ่า แล้วคนก็ดูเราไปเรื่อยๆนะ
อืม
เลือกเธอตอนนี้นบโปะเธอเลือกนบโปะมัมมัม
มัม
เอ้ย
อ้า อ้าว
นโปะมามา
อ้าว
มามา นโปะ
ก็คือต้องรับบทเป็นหมาตลอดไป
คุณพ่อเออ ตั้งคำถามมาเลยพี่นนท์
ว่า
ตั้งคำถามมาเลยคิดไม่ออก
ได้เลยค่ะในส่วนของคำถามนะคะ
เหมือนถ่ายรายการ
อันนี้คำถามนางงามมาก
ชอบมาก
ถามเร็วตอบเร็วอ่ะ
ข้อที่หนึ่ง
โอเคถ้าให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขาเลือกอะไรคะ
เฮ้ยคำถามดีนะเว้ยแม่งแบบชวนคุยต่อได้อะ
อ่าอย่าง เห็นไหมคะอ่ะ
พบพี่ก่อนนะผมอยากรู้ของพี่
แต่ผมพี่ขอเดาอินว่า
คลื่นอะแม่งคือที่สุดแล้วอะเวลาที่ทำงานเครียดๆคือขอให้ได้ไปทะเลขนาดผมไปเมืองนอกอะ ไปเที่ยวเมืองนอกอะผมยังเลือกไปเที่ยวที่เป็น แบบจังหวัดที่มีทะเลของเมืองนอกเลย
อืมอืมอืม
อ่า
ตลอดอะเข้าใจป่ะ ผมชอบทะเลมาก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 
อุ้ยเดี๋ยวเห็นอีกสองคน
เดี๋ยวเห็นเพื่อนร่วมมึงอะเพื่อนร่วมทาง
ปาด
ป๊า
ปาด
ด
เอ้ยกล้าม
รู้เลย
เอามาเที่ยวที่นี่เหมือนกันเหรอ
เอ้ยเอาพี่
มาอย่าอวดได้ป่ะ
เอ้ยบังเอิญมากเลย
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ผมเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยบังเอิญมากมา
อ้าวสวัสดีครับมาใครเนี่ยมาใครเนี่ย
เอา
โอม
อ้าวโอมมาเหมือนกันเหรอ
เอาโอม เอา
อ้าว
มาเที่ยวที่เดียวกันเลย
พี่ผมจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไม่ว่างเลยเพิ่งมาได้วันนี้เลย
เออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
พี่ตั้งแต่ปีที่แล้วปะ
คืนนึงมันหลายหมื่นอ่ะมัน luxury ไง
อ๋อ เอารวยแต่แล้ว
อ้าว
โอเคครับ
อ้าว
อ้าว เออ
เอา
อ้าวเอาเพื่อนมาด้วยกันเหรอเนี่ย
เอา
มาพักเหมือนกันเหรอเนี่ย
มาพักที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่
มาใครวะ
บังเอิญเจอ
เออแล้วห้องมึงเป็นไงดีไหม
ดีดีห้องดีเลยสบายเลย
แล้วห้องมึงเป็นไงดีไหม
อุ้ยยากเลยอยู่ลำบากหน่อย
เรียบร้อย
อ่ะเริ่มรู้แล้วแหละ
ไม่ใช่เริ่มค่ะ รู้แล้วอันนี้เหลือแต่รอดู
รู้แล้วเหรอ อันนี้เราแต่เราดู
อีทไหมเธอ
แต่ห้องก็ไม่แยกไหน
อยู่ไหน
อุ้ยอีทก่อนดีกว่าตักก่อน
อืม มือเป็นไรเอ่ยกินเอง
เปล่า
เนาะ
เขายอมกิน
อ๋ออ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ
อ๋อ
เออ
โอเคค่ะโอเคค่ะ แฟนคลับเธอว่าเละ
แต่ละมือแต่ละ day กุมเหตุกุมหาด
อุ้ยแต่เมื่อคืนฉันเห็นมีตุ๊กตาอะไรนะที่มันออกใหม่อะไรนะ
ปวดให้ปวด อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
เธอฉันรักเธอว่ะเธออัปเดตมากเลยอะ
เธอเก่งมาก
ฉันทำการบ้านเห็นไหมฮะ
เธอมันอยู่ครีมฉันเลยอะ
ใช่ไหมฮะ
น้อง
แอง
โร่
น้องแองเจโร่ของเรานั่นเองนะครับ ออกแล้วน่ารักไหมชอบกันไหมคะ
เฮ้ยภูมิใจมากภูมิใจปะ
ภูมิใจ
ภูมิใจมาก เป็นตัวที่พวกเราเรียกว่าเอาไปเยอะ
ขอบ
ก็หมดเลยอ่ะ
ใช่
ก็หมดเลยอ่ะแต่พี่เขาก็เก่งนะทีมงานอ่ะ
ที่เขาสามารถทำออกมาได้เหมือนที่เราวาดออกไปอ่ะ
ถูก
เก่งมาก
จริงๆมันมีคลิปอธิบายแล้วด้วยว่าที่มาที่ไปของแองเจโลมาจากไหนนะ
ครับ
ก็คือเอา recap
recap คือด้วยตัว G กับ I พอมันอยู่รวมกันมันเป็นแก้วเป็นแสงใช่ไหมครับเราก็เลยใช้เป็นสัญลักษณ์ของทั้งอยู่ทั้งตัวของจิโร่ด้วยแล้วแต่ตรงที่ท้องปะตรงที่ท้องแล้วก็บนหัว
มันต้องเท้าความก่อน เกสกับอินอ่ะเรามี symbol เขาเรียกว่าอะไรนะ symbol ปะ
สัญลักษณ์เหรอ
เรามีสัญลักษณ์ประจำคู่ของเราแล้วนะครับ เป็นตัว G แล้วก็ตัว I แบบนี้ แต่ว่าเราอ่ะตั้งใจทำให้มันเป็นเหมือนโล่แล้วก็เป็นเหมือนประกายเพชรประกายแสงด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าเราสองคนเนี่ย
เป็นแก้วเป็นแสง
เป็นแก้วเป็นแสงเรียนรู้ไว้นะน้องเรียนรู้ไว้นะน้อง
อันไหนอะอันไหนคือเป็นแก้วเป็นแสงอันนี้หรอ
ใช่
นี่ไง
แล้วมันจะมีอยู่ตรงที่เท้าจิโร่เอ้ยที่ท้องปะ
มีด้วยเหรอ
มีที่ท้อง
จะมีตรงหัวน้องแองเจโลคือหัวฉัน แล้วก็ที่ท้องของจิโร่ด้วย เห็นยางตุ๊กตาคู่กูน่ารักปะบอกเลยว่าน่ารักสุดใน GMM
อันนี้มาห้อยกระเป๋าอะไร
ใช่ใช่ใช่
ชื่อน้องอะไร
แองเจโล
มาจาก
แองเจล
แองเจิลกับ
จิโร่
จิโร่
จิโร่คือชื่อหมาพี่
เกต
อ๋อ
อ๋อแองเจิลคือชื่อหมาพี่
เปล่ากูเป็นเทวดา
มันนางฟ้าไม่เหรอแองเจิลอ่ะ
จริงๆคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ลูกเทพ
แปลได้หมดเลย
อ๋อ
คอนเซ็ปต์ลูกเทพ
แต่หมาพี่เกตัวใหญ่มากใช่ปะชินคุง
ใหญ่มาก
พันธุ์อะไรพี่เลี้ยงพันธุ์อะไร
อาคิตะครับพันธุ์ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ได้ยินเลย
เออ
เหมือนพวก
คล้ายๆชิบะตัวใหญ่
หมาทิเบตอะไรเงี้ยป่ะ
คล้าย
ใช่ไก่นี้ป่ะใช่ตัวนี้ป่ะไอ้พวกนี้ป่ะ
ไหนอะ
ที่ว่าจะจับ
ไม่พี่มันตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
ตัวเล็กเหรอ
ที่มันอยู่บนต้นไม้มันตัวแค่เนี้ย
ๆบ้าใหญ่นะ
อันนั้นนกเปล่า
เออก็กูบอกว่ามันนกไม่ใช่ไก่
นกอันนั้นนก
ไผ่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ที่โอมบอกอ่ะอันนั้นมันคือไก่จริงป่ะหรือนก
ไอ้นกมันโอมันมั่ว
เอาก็มันไม่เห็นนะก็ไก่ปีนต้นไม้ได้จริง
จริงเหรอ
จริงไก่บ้านผมปีนต้นไม้ได้
อยากเห็นมันกินยังไงวะ
ชอบการที่บอกไก่บ้านผม
คือมัน บินขึ้นไปหรือมันค่อยๆแบบ
มันค่อยๆ
ปีนเกาะปีนเกาะเรื่อย
มันจะบินแล้วก็
อ๋อ
ไอ้นี่
Thank you
ถ้าเห็นสี่คนก็คือครบแล้วนะไม่ต้องทายแล้วว่ารายการอะไร
เยอะแยะ โอ้โห
แล้วโรงเรียนไง
มึงกินข้าวเยอะมากอ่ะ
ตักไปก่อน
เยอะแบบ เยอะมากอะ
หิวหิว มา เก็บปะ
ตอนนี้ไลฟ์อยู่
ลา
เฮ้ยติดติด
ช็อกเลยเป็นไงล่ะ
มาพักที่นี่เหมือนกันเหรอเต็ง
นะ
เหนียว
บังเอิญนะ
บังเอิญ
อ้าวมาพักที่เหมือนกันนะครับ แล้ว
เออบังเอิญ
ใครพักห้องไหนบ้างครับเนี่ย
แต่ที่เขาใหญ่อากาศดีเนาะ
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราอยู่เขาใหญ่
ใช่
ใช่
สะกิดทำไมอานนท์
ไม่เนี่ยตรงมึงสกินได้แหละ
จริง จริงจะไม่ได้มารายการที่นนท์ทำแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่เขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อากาศดีเนาะ
เออ
ซิงบอกว่าซิงดีใจนะที่ไม่ได้มา
มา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 
มาลำลาลำลาเดี๋ยวเวลาถ้าจะลาเดี๋ยวเวลาต่อในห้อง
ดีนะเนี่ย เกือบแล้ว
โอเคนะคะเดี๋ยวไปก่อน ตอนนี้ทุกคนพักอยู่
ผิวใสมากเลยค่ะโอ้ my god นี่แต่งหน้าหรือเปล่าคะเนี่ย
แต่ง
<laughs>